รวมแหล่งใกล้ชิดเพนกวินสุดฟิน
โอ้โห แต่อยากจะไปเจอเจ้าเพนกวินตัวเป็นๆคุณผู้ชมอยากไปกันที่ไหน วันนี้เรามีมานำเสนอค่ะ
ค่ะ
ที่แรกเลยนะคะก็คือหาดโบลเดอร์เมืองเคปทาวน์ประเทศแอฟริกาใต้เนี่ย
แอฟริกาใต้เลยนะ ต้องไปไกลขนาดนั้นอืม
ถูกต้อง ถูกต้องเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีนกเพนกวินแอฟริกันนะคะเพนกวินตีนดำนะคะพี่นิกมีแบบจำนวนมากเลยอาศัยอยู่
อืม อืม
เขาบอกว่าตอนแรกเลยที่เนี่ยมีเพียงแค่ สี่ ตัวเท่านั้นนะ
อา
อาศัยอยู่ที่ชายหาดแห่งนี้มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง แล้วแต่ปัจจุบันนะฮะได้ตั้งรกรากอยู่บริเวณนี้กันถาวรไปเลย
อา
จนมีแบบประมาณ
นี่ไง
สามพันตัวนะคะ
โอ้ โฮ
ชาวเมืองเคปทาวน์ที่นี่เนี่ยก็เลยมีการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนั่นเองอ่า
อา อ๋อ ก็จะมีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวเอ่อเหมือนในสารคดีเราที่เราเคยเห็น
ถูกต้องค่ะ
ก็จะเหมือนแบบไปเกาะติดชีวิตเจ้าเพนกวินเลยอืม
ใช่แล้ว ดีมากค่ะพี่เด็กและที่ต่อมาก็คือเกาะฟิลิปเมลเบิร์นนะคะที่ออสเตรเลีย
อืม อืม จ้ะ
เขาบอกว่าที่นี่นอกจากเป็นดินแดนจิงโจ้แล้วก็ยังสามารถไปชมเพนกวินได้ด้วยค่ะพี่นิก
ถูกต้อง
เพราะว่าที่นี่เนี่ยจะห่างจากเมลเบิร์นไปประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลเมตร อยู่บนบริเวณจุดชมวิวค่ะพี่นิกมีสะพานทอดยาวบนชายฝั่งเพื่อให้สามารถเดินชมเพนกวินได้อย่างแบบสบายใจ
อืม ว้าว ดีจัง
สบายใจนะ
อืม
จริงๆนะคะ
อา จ้ะต่อ <chuckles>
โอเค ที่ต่อมาก็คือศูนย์อนุรักษ์เพนกวินเพลสที่นิวซีแลนด์นะคะประเทศนิวซีแลนด์เขามีศูนย์อนุรักษ์นกเพนกวินนะคะตาเหลืองด้วย
ค่ะ อะฮะ
ที่สามารถพบได้ที่นิวซีแลนด์เท่านั้น
อืม ทำไม อ๋อเป็นสายพันธุ์ใช่ไหม <chuckles>
เขาไม่ได้โดนต่อยเป็นสายพันธุ์ ไม่ได้โดนไก่เหลืองที่บางแสนแต่อย่างใด
เออ
นะคะ แต่ปรากฏว่าทานน้ำมันมวยไม่ใช่
ไม่ใช่ เป็นสายพันธุ์เขา
เป็นสายพันธุ์จริงๆอ่า
แล้วก็คือเป็นสิ่งที่เขาอนุรักษ์ แล้วก็ขยาย่พันธุ์ของเขานั่นแหละให้มีจำนวนมากยิ่งขึ้น
ใช ถูกต้อง อืม
จนเปิดให้เป็นที่ที่คนอะสามารถที่จะเข้าไปดู
ใช่
เข้าไปชมได้
เก๋มากอันนี้หนูชอบนะคะ
อืม ค่ะ
สุดท้ายก็คือทวีปแอนตาร์กติกา
อ๋อ อันนี้เป็นแหล่งเขาเลยต้องไป
ใช่ไปใช่ไปยากหน่อยแต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเขามีการจัดทัวร์มีการขายทัวร์เพื่อที่จะไปที่นี่นะบางคนอาจจะอยากไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆ
ต้องไป ถูก ใช่ ถูกต้อง
นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูทัวร์ได้หลังจากสถานการณ์บ้านเมืองดีขึ้น
อืม
เราสามารถที่จะไปเที่ยวแบบขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้
<chuckles> ใช่ๆ
ไปดูเพนกวินให้เห็นในแหล่งธรรมชาติของเขาจริงๆว่าต้นกำเนิดเขาเนี่ยเขามีชีวิตยังไงแล้วเว่ลาได้เห็นเป็นเพนกวินแบบล้านๆตัวพี่นิกมันคงแบบ
ใช่ถูก อืม ใช อืม อืม แต่แนะนำก่อนเลย คือต้องดูสารคดีของเราเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวความรู้
ถูก
ความน่าสนใจ
ใช
ความพิเศษของเจ้าเพนกวินในหลาย
่
ๆ สายพันธุ์ แล้วเสร็จก็ไปดูตัวจริง ๆ ของเขาค่ะ เราจะโอ๊ย
ใช
มีความสุขอืม
่มีความอินแล้วก็อีกอย่างหนึ่งได้เตรียมตัวก่อนไปดูด้วยว่าเราจะไปเจอกับอะไร
ใช่ๆใช่ ถูกต้อง
ฉะนั้นต้องดูช่องเราจริงๆ ช่องสารคดีมีชีวิต แต่เราเนี่ยไม่มีชีวิตแล้วตอนนี้ค่ะพี่นิก <laughs>
<chuckles> มี <chuckles>